สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์สำคัญอย่างหนึ่งของทางโหราศาสตร์ นั่นก็คือการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุนะคะ ซึ่งจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ สิบแปด เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในระยะเวลาประมาณเกือบๆสองเดือนตรงนี้นะคะ ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอน ดาวพระเกตุเปรียบเสมือนตัวเสริม เปรียบเสมือนตัวกระตุ้นนะคะ และดาวพระเกตุยังเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณ และความเชื่อค่ะ เรามารับชมกันเลยว่าจะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะ ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีน นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และการมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนเต็มตรงนี้นะคะดาวพระเกตุได้โคจรเข้าสู่ราศีมีนมาอยู่ในภพตนุลักษ์ของคุณ มาอยู่ที่บ้านเรือนของคุณเลย มาเจอกันกับดาวพระพฤหัส ดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณค่ะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาเจอกันกับดาวประจำตัว และดาวประจำตัวของคุณก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเลยก็ว่าได้นะคะดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นั่นก็หมายถึงการงานอาชีพและการกระทำของคุณนั่นเองค่ะ ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนทางด้านจิตใจความรู้สึกนึกคิดและทางด้านการงานเลยนะคะสำหรับคุณนะสมัยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อโคจรมาเจอกันกับดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณแล้วมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะฝันดีฝันแม่นมีลางสังหรณ์ช่วงนี้ทำบุญขึ้นทำคุณคนก็ขึ้นทำบุญอะไรนะคะขอให้คุณสวดไปยังเจ้ากรรมนายเวรสวดไปยังบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วสิ่งเหล่านั้นจะเอื้ออำนวยอวยพรอวยชัยให้กับคุณเป็นอย่างดีค่ะเป็นจังหวะที่คุณจะมีบุญกุศลนะคะเป็นจังหวะที่บุญเก่าจะเกื้อหนุนสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ข้องเกี่ยวกับศาสนพิธีได้เข้าใกล้ศาสนาหรือได้ข้องเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆของทางศาสนานะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการได้ไปร่วมงานบุญค่ะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ที่มีพิธีกรรมทางศาสนางานแต่งพิธีแต่งพิธีมั่นต่างๆนานานะคะแบบนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ค่ะดาวพระเกตุนะคะเมื่อโคจรมาทับเรือนชะตาเกิดของคุณแบบนี้แล้วมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ข้องเกี่ยวกับทางไกลจะได้ข้องเกี่ยวกับออนไลน์จะได้ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศเพราะคำว่าดาวพระเกตุนั้นยังหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันค่ะถ้าเรามองในด้านการงานนะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกงานใดที่ต้องข้องเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรืองานออนไลน์งานสื่อโซเชียลต่างๆจะมีมุมที่ดีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีมีนพยายามกระตุ้นตัวเองได้เลยนะคะช่วงนี้คุณจะเป็นที่รู้จักคุณจะเป็นที่ยอมรับคุณจะมีคนนับหน้าถือตามีคนให้ความเคารพยำเกรงมากขึ้นค่ะยิ่งดาวพระเกตุมากระตุ้นร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้เสริมสร้างความมั่นคงเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับดวงชะตาถือเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณเปิดมากๆเลยนะจะหยิบจับทำสิ่งใดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเอื้ออำนวยอวยชัยมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนเป็นอย่างดีขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาค่ะดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนั่นหมายถึงการงานอาชีพของคุณการงานคุณก่อนหน้านี้ถ้าเคยติดขัดเจรจาไม่ลงตัวมีคนเลื่อนนัดเลื่อนสัญญามีคนไม่ลงนามเซ็นเอกสารต่างๆนานาหลังจากวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปคุณจะประสบพบเจอกับความราบรื่นใครที่ลงนามลงสัญญานะคะก็จะลงตัวมากขึ้นค่ะคุณเจรจาติดต่อกับใครก็ได้รับการตอบรับกลับมามีความร่วมมือที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่องค์กรเอกชนหรือองค์กรข้าราชการต่างๆนานานะคะก็จะมีมุมที่ดีและราบรื่นค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะกระตุ้นในครั้งนี้ดาวพระเกตุนะยังส่งเสริมในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้เดินทางไกล บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยว บางคนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด บางคนเดินทางเพื่อไปอบรมสัมมนาไปพบปะลูกค้า เดินทางเพื่อการทำงานต่างๆ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ซึ่งการเดินทางของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ จะก่อเกิดลาภผลที่ดี มีโชคจากการเดินทางเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะดาวพระเกตุถือว่าส่งผลดีส่งคุณให้กับชาวลัคนาราศีมีนอย่างมากเลยนะคะ การมาร่วมกันสองดาวนี้ถือว่าเป็นดาวคู่ศาสนาคู่บุญค่ะ ช่วงนี้ต้องหมั่นทำบุญทำทาน ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ จะส่งเสริมบุญส่งเสริมบารมีให้กับเจ้าชะตาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังโสดอยู่นะ หรือกำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่ง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่อยู่ทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนต่างถิ่นต่างบ้านเกิดของคุณค่ะ และการคุยกันของชาวลัคนาราศีมีนในครั้งนี้ จะมีคนรอบข้างเห็นดีเห็นงามด้วย ถือเป็นจังหวะที่จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ชวนกันไปทำบุญสักหน่อยก็ดีค่ะ จะส่งเสริมด้านความรักความสัมพันธ์ให้กระชับและแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ถือว่าชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะคะ บางคนวางแผนแต่งงาน บางคนได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย บางคนได้มีการคุยเรื่องการมั่นหมายกันเกิดขึ้นค่ะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนมีความมั่นคงในด้านความรักความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และขอเสริมสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบในด้านการเรียนการศึกษาเป็นอย่างดีสำเร็จและบรรลุตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ค่ะโดยภาพรวมแล้วสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมีนจะได้สมดั่งใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็ขอเตือนกันไว้ว่าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังเพิ่มบุญเพิ่มบารมีให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ